โอ้เต็มดีครับ
ครับ
ถูกใจอยู่ ขนาดแดดว่าแห้งเนาะ
แม่น ดูงานติดตั้งกับทีมงานนะครับ วันนี้ที่พื้นที่ ตระการพืชผลนะครับบ้านดอนงัวนะครับ บ้านดอนงัวก็เป็นพื้นที่ที่เรามาติดตั้งกันบ่อย วันนี้มาแบบ ฝาปิดเลยนะครับฝาปิดเลยก็ลุ้นน้ำนะครับ จะไหลไหมนะครับ เดี๋ยวดูกับทีมงาน
วันดึงไก่ได้
ขออยากถ่ายคลิปน้ำเด้อ
ครับ
ถ่ายลง YouTube เตรียมมาเยอะท่อนละเค้ก เตรียมมาเยอะท่อน7 ท่อนเนาะ7 ท่อน28 เมตร พอดีละปั๊ม600 วัตต์ ยังมีกำลังส่งเนี่ย
พอให้น้ำยืดสูงไหลอยู่เลย พอหลังพอให้เบิ่งน้ำไหลอยู่
น้ำเต็มดียืนปะ
เต็มท่ออยู่ครับ ตาน้ำมีมาสี่หาตาเนี่ยจ่อลงไปมันตูนตาน้ำนะ
ก็ดีแล้วคันหลาย
บ่ว่าข้าวน้ำก็ยุบนะเพราะว่าใส่น้ำวนบ่ว่าข้าวน้ำก็บก
น้ำหายเลย
แม่น้ำหายน้ำหายเป็นระยะนะ
เดี๋ยวถือบ่อใหญ่อยู่ดอกคันหายปานนั้น
อันนี้ เครื่องร้อนสวนสวนสองเที่ยวจะสิอยู่บ่อยู่หัว
เคยมีแลนตามแตกอยู่เด้งัว มันไล่กัน
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้รอบแม่นบ่
แม่
เอาไปดู ไอ้ จันนี่ยังไง ทางไหนทางไหนวะ สบายเลย บอกงั้นไม่ยกโชยไม่ยก ต่ำเอวลง
ผู้ทักหัวก็ดี
อาจจะได้ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะลูก สร้างหอดปากเนาะ
บ่สูแม่ใครแม่ใครยังปวด
เปิดเช็คน้ำกันเลยนะครับ แบบไม่มีแดดนะครับท่อ 1.5 นิ้ว มาเต็มนะครับ เป็นปั๊ม 600 วัตต์สเปค 7 คิวนะครับตัวนี้ สเปคที่น้ำดีน้ำแรงเลยนะครับสำหรับปั๊มขนาด 600 วัตต์ นี่ลงไป7ท่อน28 เมตรนะครับ 1.5 นิ้ว ท่อตาเสือนะครับ 8.5 ต่อ SPG นะครับ เป็นบ่อ 5 นิ้ว 50 เมตรนะครับลูกค้าเจาะไป ไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด ประมาณนี้ เปียกเด้อหุ่น
<laughs>
ไปเร็วเด้อน้ำแห้งอยู่
โอ้แห้งอยู่เลย
แห้ง
ตัวนี้มีป่ะ
ครับผมเอาเลย
โอ้ย
สองแผงแต่ว่าออกเต็มดีอยู่
โอ้เต็มดีครับ
ครับ
ถูกใจอยู่ ขนาดแดดว่าแห้งเนาะ
แมน แผงไอ้โมโนเอ็นไทตัวนี้แห้งดีอยู่ครับ ไปทานเลย
น้ำเสียบเลยครับ
มาเข้มเหรอ โอเคอยู่
เบียดด้วยกันก็น้ำมันไทยทิพย์เลย บอกไงแบบน้ำถังเลยครับพี่
<laughs> อาบน้ำถังเลย
กินได้สบายเอาเสียบดี
บ่คุ้นเลยนะ
พวกคุณ
สร้างเป่าให้ดี เป่าบ่โดนเติบบ่
เพิ่นว่าปอบวนเกี่ยงเนี่ยเรามันคือใส
เออน้ำก็ใสดี
ปอบวนใสมันไหนเนี่ยเรามันเที่ยงคืนมันก็ได้ฝ่ามานอนเพิ่นว่า
เจาะยามมื้อคืนวะ
แม่นครับ4 โมงแดงเดียว4 โมงแดง จอเดียว4 ทุ่มครับ
โอ้ เจาะ4 โมงแลงแล้ว4 ทุ่ม
แม่นได้น้ำ4 ทุ่ม ตาน้ำบอกว่า4 ตาเนี่ยครับ ตาน้ำน้อยว่า4 ตาตาน้ำใหญ่อยู่48 เมตร
ดันดีอยู่ดอกนั่นเบิ่งน้ำ
นี่ครับขนาดแดดบ่แห้งเนาะถ้าแดดแห้งจะตกทีเดียว
แม่น <laughs> ส่งไปฮอดพุ่นแล้วสบาย
โอ้ยน่าสบายแล้วครับ แต่แดดแห้งคือว่าสิทางไกลอยู่เลย
แม่นครับมันก็สิออก
ตกทีเดียวแดดแห้ง
พุ่งมาจักหน่อย
ครับ แต่เรื่องน้ำก็เรื่องอะไรครับ
ลองไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้440 วัตต์ N-Type Mono Half Cut Cell นะครับของซีเลอร์ฟิล์ม Tier 1นะครับแผ่น Tier 1 440 ตู้ช่างแดงกำลังติดนะครับต่อหม้อขาตั้งลงไปแล้วนะครับตัวนี้ ระหว่างทดสอบน้ำนะครับแดดไม่มี เริ่มมีขุ่นมานิดๆนะครับแต่ก็ไม่เยอะ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่แบบไม่มีแดดนี่นะครับ
น้ำไหล เขาก็ได้ตายหรอกปีนี้มันสีแดงแดงรวด
สูบไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่ได้เร่งอย่าง
<laughs>
นิ้วเครื่อง 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงก็หลายเติบอยู่
ปล่อยใส่ให้หน้าว่ามือหนึ่ง มือสองมือทวนเดียว
จังเรียนใจเกียร์ นี่ว่าเขียนงามอยู่จังเรียน
ฮะ
เออเขียนงามอยู่
งามอยู่เลย
งามอยู่โน่ เคยดูคนนึงเลย
โอ้ยนี่
สิกวดอาเตี้ยกวด ผมโอ้ ไปจัก เก้าเข้าเนาะ ลง7ท่อน
อันนี้แดดมานะครับ แดดมา
เห็นแบบเนี้ย
โอ้ 1.5 นิ้วก็พุ่งดีนะครับ พุ่งดีเลย
อยากจะขาคือ
แรงอยู่นะครับ แรงอยู่
เราไม่มองเรื่อง ไหลตามไหลตลอดเลย ห้องมีกินเนี่ยสบายเลยเนี่ย
ได้เลยครับ
น้ำเด็กกันเขาจะว่าขันน้ำแห้งว่าจะขึ้นตัวนี้เห็นบ่
แนะนำการใช้งานนะครับ งานติดตั้งของเราวันนี้ที่บ้านดอนงัวนะครับตำบลคุรุนะครับตระการพืชผลนะครับอุบลราชธานี
48 450
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่ามกลางไม่มีแสงแดดนะครับ
กันที่ 43คือสายขาด สายหยังบ่ขาดแล้วนะล้อมหัวไปแล้ว โอ้ยหยังเนาะ
ก็เป็นแผ่น 440 วัตต์ N-Type จำนวน 2 แผ่นนะครับ 440 2 แผ่นก็ประมาณ
อันนี้คันเดียดจัดอีกอยู่สิมันสิขึ้นเท่าไหร่ก่อน
880 นะครับใช้กับปั๊ม 600 วัตต์
อันนี้ต้นทุนนี่ประมาณ 700 700 อันนี้500 กว่า
ก็ลงตัวนะครับ ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป นะครับแดดไม่มีก็ลองได้นะครับเห็นน้ำเต็มท่อ
ว่า หายไปหลายเลยเนาะ เพราะว่าคือว่า
2 นิ้วนะครับ
คันเดียดจะจัดอยู่บาง3-4 มื้อบ่ครับ
ไอ้ นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่ง เป็นบ่อบาดาล 48 เมตรนะครับ หย่อนท่อ 7 ท่อน 28 เมตรนะครับ ท่อ 1.5 นิ้ว ก็จบงานเรียบร้อยนะครับ ประกัน 2 ปี กับเบอร์ติดต่อนะครับ 085 0150 915 นะครับ ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์
แผน